สบายดีเดอ้อสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอ็ซีเบิร์ดทุกคนเนาะว่าจะเป็นทั้งในและต่างประเทศเนาะมื้อนี้มาพบม,มาบอกับสาวซีเนาะมื้อนี้สาวซีอ่าได้รับภารกิจเนาะทุกคนรับภารกิจด้วยงบอ่า2,000บาทเบิ่งรายการเนาะเอื้อยเพิ่นเขียนให้เพิ่นบอกว่าไปซื้อรายการนี้มาในาะเพราะว่าวันเกิดน้องมวยเนาะนี่รายการนะทุกคนมาเบิ่งเนาะว่าเง,งินอ่างบ2,000บาทเนาะ2ใบเท่านี้ จะซื้อรายการนี่ได้บอเนาะทีพันเขียนว่าไอ้ก็มีหลายอย่างหอยพี่น้องเดียวจะอ่าไปถ่ายให้เบิ่งเนาะตอนอที่ซื้อมาแล้วเนาะนี่เลยบัจังหอยแข้งหมูเนาะมือแรกคือจะเป็นหมูกระทะแล้วก็ะมีเค้กมีอย่างเนาะรายการประมาณนี้บ2 0 0 0บาทไปกันเลยเนาะว่ามันจะเท่าใดกันเนาะเดี๋ยวจะสิดไปก่อนเนะาะไปอ่ะอันนี้เรากำลังจะไป มาหอดเลยนะาดดนะ,ะ,นะมาหอดเลยนาะอันนี้ทครับมาหอดเลยนาะตอนตอนชื่อตอนชื่อจะบระิ่ายเบิรงเนาะพ อันนี้เขาก็หฮอดแล้วนะเดี๋ยวจะมาสรุปให้เบิ่งเนาะว่างบสองพันบาทมันได้ยังไงเนานะเอาลองวยมาคนเอาลองวยเอาลงวยองวยออม,มาคนนะเอ้าเอา,เอ,าอเออคนอย่างเดียว อันนี้เร็วเร็ววิ่งวิ่งโอยบันเกิดน้องมวยน้องมือแรงนี่คือลมเท้มันเนี้ยเร็วเร็วเร็วคนไปเร็ว ร้านที่เคยซื้อกับล้านที่เคยซื้อกับโบมาหอยแข้งนะหนุยนุยน้อยหน่อยเนาอนะแต่แต่ยำยำมันโบมีก็เลยซื้อมาน่คือนี่อะอะตีก่อน กะจังว่าออกไปเมื่อกี้นี้มันหน่วยน้อยเขาวโวมากน,น,นะนะมันโบมีแล้วมีแตหา,หาหันหันเดียวแหละบอกว่าประมาณหาหน่วย1ิบหน่ยวยใส่เธอหนึ่งกะบบพอค้ามันหน่อยเนาะมันโบมีแล้ว ป่ะเดี๋ยวเราจะไปสรุปว่างบสองพันบาทได้ยังไงเรืบเอบ้ะเนาะงบเท่านี้นี่วางก่อนวางก่อนเนาะสี่สรุปงบก่อนทีซื้อมาอันนี้สำหรับวันเกิดอ่าต้องมวยมือแรงเนาะเดี๋ยวมาไปเดี๋ยว ไปซื้ฉลุกให้อะยาบ้าฉลุกงบเนาะหอยแข็ง <c oughs> หอยินยแข็งแปดสิบแปดสิบพันหมูหมูหนึ่งโลเก้าสิบพันกีบแล้วก็ตับตับกันหนึ่งหนึ่งโลหรือครึ่งโลทัพครึ่งโลเนาะอ่าสามสิบพันกีบแล้วก็ เห็ดเข็มเฮาใช้เห็ดเข็มเฮาอันนี้ถุงละสิบพันเนาะเห็ดเข็มนี่นถุงละสิบพันอะแล้วก็เห็ดเข็มแล้วกับมีวุ้นเส้นอีกสามสามถุงเนาะถุงละอะสิบพันก,กีบไปสามสิบพันกีบแล้วก็ยังทั่วอันนี้กระซาวพันเนาะตัวรีส่งสาวพันแล้วก็น้ำจิ้มซุกเ้เฮา น้ำจิ้มซุก,กี้เก้าสิบเก้าสิบก็อร่อยกุบะนะเก้าสิบพันกรีบแล้วก็ข้าวปุ้นขนมจีนอันนี้อะไรแปดสิบแปดสิบพันขนมจีน กระลำกระลำสิบห้าพันกลีบเนาะสองหัวก็ถือว่าถืออยู่เนาะแล้วก็จะมีอะไรเนี่ยผักขมพักขม,มใหญ่สิบพันกลีบเนาะแล้วก็จะมีของหวานเนาะซื้อมานี่เนาะแล้วก็ยังพริกกระสิบพัน คานอ40,000หมักเลน10,000กีบนแล้วกน้ำตาลน้ำตาลกระเซ้า2,000กีบนอล้วกอีกอย่างนี้ผักกาดนานี่ผักกาดนนี่10,000แล้วก็ลำไย,ยลำไย,ยอีก40,000มันก็โอ้บนหลายอยู่ที่เขาซื้อมาเนี่ยเขาขาดอยู่ สามอย่างเนาะะ,ะกุ้งปลาหมึกแล้วก็เค้กตอนแรกเขาซือ,ออกไปเอาอันนี้พวกของเขาก็ซื้อมาหลายแลย้วะเพราะว่าเขาไปซื้อมันมันบ่คอยมีมีแต่ว่ามันกับบุคอยงามนะเขาก็เลยจะลอบไปซื้ออ่าอยู่ตลาดแรกเนาะประมาณประมาณบใบ,บมุ้งบ่ใบใบสองบาสามนี่เขาก็เริ่มมาลงแล,ลนะ้วแหละเนาะป้ามันนีลมแห้งนีเนาะอันนี้ยาซื้อมากระงกกัะยังเหลืออยู่เนาะ อ่ะน้องมิ้วน้องมวยมา,มากินมาในสิกินีนยังก่อนอือเบิร์แม่หอยเพื่อน่ะอ,อันนี้อ่ะจักชิบ้าจากาักไหนเราพูดเรามันน้อยเพื่นก็น้อยนี่เนาะเบิดเบิดตลาดอ่ะมีห้านเดียวขั้นโบเสือกับโบโได้ใช่ไหมเนาะพ่าเพิ่นเมนูหลักๆที่เพิ่นมากก็คือหอยแข้งนะนี่หน่วยหนึ่งอ่ะน,น,น้อยเนีาะได้ไหม พอว่าเข่าโกนขี้เขยวก็บเบิ้าหน่อยเข่าขอาโกนแขวแมงคุณกับเบิดชามาเบิ้งอยู่เนาะแต่มันก็มีแค่นี่ขนะนี่น่อยน้อยหน่อยมีห่านเดียวมีห่านเดียวพลอยพี่น้องเนาะมันมาหอยแข่งกันเลยยางเบิดย่างเบิดตลาดหันหันที่แบบว่ามันหน่วยแบบที่ค่อยเสื่อนะมันหน่วยใหญ่เลยนะ เขาเจ้าโบมาเนาะแบบมีมีเวียนะ,ะาายน่ะเขาเจ้าโมาขายนี่หันเดียวกปน,นี่หน่อยซ้ำตัวพเขายังขาดอยู่อ่ากุ้งปลาหมึกแล้วก็เค้กอีกเออมีแต่แนวแพงๆชั่มเนาะก,กุ้งแบบเป็นของทะเลน,นะที่ยังขาดอยู่นะตอนนี้น่าจะน่นาจะบุเลือแล้วน่าจะพผูหญิงบางคซื้อมากเลยกันฮะ น้องมิวมาปิดคลิปให้แน่น้องมิวมือแรกมีมือแรกม,ม,รม,ม,รมีฝากอยู่ฝากส่วนอันฝากส่วนอันอันอยู่แม่จะของวันเกิดนะฝากส่วนอัน fc อ,อยู่นี่ค่ะส่วนย่าวันเกิดน้อง่วยแล้วมนันนิวันีวันที่ยี่สิบสามกุมภาน้อง่วยอ,อันส่วนอยู่ค่ะส่วน fc ค่ะผูกกินเลยทั้งนี้อยากจัดตั้งแต่เมื่อวานนี่อะน,นี่ค่ะเนาะ แมนว่าคือวันเกิดวันที่๙๓ป้าปายูนอกบุเมล่มนล่เนอน่ปุ๊กยังก็จนะปีวไว้ไ่อเลยเอา้าน้องมวยมอว่านี่อยากจัดตั้งแต่มอว่านี่เนาะแมนบอเอลตั้งแต่มอว่านนี่เอาฝากช่วนยวน,วนีอาจะะปีชิบเลยนิฝากชวนอันมาวันเกิดน้องมวยเลยทุกคนวันเกิดน้องมวยยังอยก่วันนี้วันจันวันอะไรอัน มีอย่างไงเชยนให้กินมื้อแรกนะหมูกระทะหมูกระทะแล้วก็ยังอีกอพันธุ์กระปุ้นหอยแขรงหมูกระทะพันธุ์กระปุ้นหอยแขรงแล้วก็หวานหวานหลายอย่างหลายเมนูนี่เนาะอ่ะมาเด้อวันเกิดน้องมวยอ่ะน้องมวยปิ๊คลิปอยู่ฝากฝากกดไลค์กดแชร์กด กดติดตามส่องสาวงสีว่าชวนแต่อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเรียมาผ่านคลิปใหม่ๆบ๊ายายเออแล้ว